เธอนั่งลงบนพื้นอย่างหมดแรง น้ำตาเริ่มคลอ ทันใดนั้น สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นซิริอุสที่กำลังหลับใหลอยู่บนเตียง และในวินาทีนั้นเอง เธอก็เข้าใจ วัตถุดิบที่จริงแท้ที่สุดไม่ได้อยู่ในโถแก้วที่สวยหรูเหล่านั้นเลย แต่มันอยู่รอบตัวเธอมาโดยตลอด ไลร่าลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบ เธอไม่ได้เดินไปที่ชั้นวางวัตถุดิบ แต่กลับเดินไปที่มุมต่างๆของโรงทอ เธอใช้สองมือตักตวงอากาศที่ว่างเปล่า แต่สำหรับเธอแล้วมันไม่ใช่ความว่างเปล่า เธอตักตวงความทรงจำของรอยยิ้มแรกที่ท่านปู่มอบให้เธอ มันกลายเป็นแกนกลางของดาวที่อบอุ่น เธอรวบรวมเสียงหัวเราะเบาๆของท่านปู่ยามที่เธอทำอะไรเปิ่นๆ มันกลายเป็นท่วงทำนองที่สั่นไหวอยู่ภายในดาว เธอเก็บเอาความรู้สึกปลอดภัยจากฝ่ามือของท่านปู่ที่วางบนบ่าของเธอเสมอ มันกลายเป็นความร้อนที่แผ่ออกมาอย่างมั่นคง เธอกวาดเอาเส้นไหมแห่งความเงียบอันแสนสบาย ในยามที่พวกเขานั่งทำงานเคียงข้างกัน โดยไม่ต้องพูดอะไร มันกลายเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงของดวงดาว และสุดท้าย เธอรองรับหยาดน้ำตาแห่งความรักและความกตัญญูของเธอเองที่กำลังไหลริน มันกลายเป็นประกายระยิบระยับที่ห่อหุ้มผิวดาว ไลร่าเดินไปยังกี่ทอผ้าแห่งจักรวาล ด้วยหัวใจที่ทั้งหนักอึ้งและเปี่ยมล้น เธอค่อยๆบรรจงสอดใส่วัตถุดิบที่เธอรวบรวมมาทั้งหมดลงไปในกระสวย เธอเริ่มทอ ไม่ใช่ด้วยทักษะที่เลิศเลอ แต่ด้วยทุกความรู้สึกที่มีต่อชายชราผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ แสงที่ก่อตัวขึ้นบนกี่ทอนั้น ไม่ได้สว่างจ้าจนแสบตาเหมือนดาวแห่งความกล้าหาญ ไม่ได้หวานละมุนเหมือนดาวแห่งความรักครั้งแรก แต่มันเป็นแสงสีครีมอ่อนๆ ที่นุ่มนวล อบอุ่น และให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน มันเป็นแสงที่มั่นคง ไม่เคยริบหรี่ และส่องสว่างอย่างอ่อนโยน เหมือนกับดวงตาของซิริอุส